ทำอะไรให้คนรู้ว่าแบบน้องจะมาอยากให้มาซื้อทาง TikTok ของบูช็อปได้เข้าใจไหมเข้าใจ
อืม ใช่ดาราไหม ผมพอจะเป็นได้ไหม <sighs> ทำไมง่วงจัง
หรือหนูคิดเอง
หล่ออีกแล้ววันนี้จริงแหละ
ไม่รู้เขาไปใส่มา
มันก็จริงอ่ะ จะพูดมาก็ถูก ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้องที่สุด
น้อง จะรู้แบบ คือเขาฟังเองแล้ว
ถึงไหนแล้ว รถติด รถติด เปลี่ยนกล้องยังไงอะ วันนี้หล่อมากๆใช่ไหม
กลัวไปขัดเขา
เออ
แบบเขาอาจจะแบบว่า
ก็ว่าอย่างนั้นแหละทุกคน
อยากจะใส่อะไรเงี้ย
คืองงมาก
แต่ว่า
พี่อยู่จังหวัดอะไร ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ อยู่ อยู่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรา
เออมันแบบ เป็นเห็น TikTok กับบางบูช็อปเหมือนแบบเราทำร่วมกัน
อยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรวิมานอวตารสถิตสักทียวิษณุกรรมประสิทธิ์ไง
TikTok มัน happy มากเลยนะเพราะเราให้โลโก้เขาอะ เออเขาชอบอยู่แล้ว ตอนนั้นที่แบบติดต่อขอ influ อะไรเงี้ยเขาก็อยากให้แบบ influ ออก
ขอบคุณเล่นดนตรีขอบคุณคุณ ลูกครัว ไปถ่ายราคากับไทยเทย
เพราะว่าเขาจะได้ขึ้นโลโก้เขาด้วยอะไรเงี้ย
ไปถ่ายกับ เจนนี่แล้วก็พีพี
แต่อันนี้คือเหมือนเราให้ให้เขาเป็นเอง
นะฮะ อืม ออกงานบ่อยไหมโอปป้า
เนาะ พี่อยากแก้อะไรปะอยากแก้อะไรเพิ่มไหม
เรื่อยๆครับ ขอบคุณแปดสิบ เล่นดนตรีนะครับ
อ๋อโอเค
อะไรคือของขวัญใหม่เหรอ
นะคะพี่เขาเบิ้ลรอไปทำหน้ากับน้องเป็น
แล้วเล่นดนตรีทำไม
โอเค
ตาฮักเนาะ
โอเค
ทำอะไรกันอยู่ทุกคน เดือนพฤศจิกาอยากให้ดาราช่องเจ็ดมางานสวนเฉลิมพระเกียรติแม่เมาะจังหวัดลำปาง อาบน้ำให้มดดำได้กี่แผลไม่ได้ ไม่ได้แผลน้องน่ารักน้องนิ่ง กินส้มตำบอ ลง YouTube กับบุญนำบ่อยๆนะ ทานกาแฟยังทานแล้วแต่ว่า ง่วงอยู่เลย ก็คือน้องเมื่อเช้าน้องก็ปลุกแต่หกโมง ง่วงนอนมากมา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  อยากเห็นคนข้างๆไม่มีผมนั่งคนเดียว พูดใต้หน่อยพูดใต้ไม่เป็นครับผมเป็นผม ผมพูดผมพูดอ่ะยังไงอ่ะลืมแล้ว ต้องหาเพื่อนอีกตัว
เราใกล้แล้วเนาะพี่ข้างหน้าแล้วโอเค
ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ววันนี้มาถ่ายที่แบบมาบุญครองนะครับ พี่พูดภาษามอญได้ไหมพูดไม่ได้ฮะ พาบุญนำไปหาลักกี้ไปไม่ได้เดี๋ยวลักกี้จะ
ทุกคนกินข้าวกันยัง
กินอะไรอ่ะ
อายุกินแล้ว
กินอะไรกันอ่ะกินกินอีกได้
อ่าโอเคได้เลย
คิ้วสวยจัง คิ้วสวยจัง
เขา
ไหนบอกกินแล้วกินแล้วกินอีกได้ไง บุญนำมาบุญเจอกันสักคลิปน่ารักมากมันออกไปไม่ได้ นะครับ สวัสดีน้องการด้วยนะจ๊ะ สวัสดีน้องการน่าจะชาด้วยนะจ๊ะ The only one my idol สวัสดีค่ะ ดูการทำงานหรือเปล่าวันนี้ วันนี้น้องยูไปไหน เอ็ม บี เค ฮะ ขอ YouTube ติดตามชีวิตบุญนำหนึ่ง อี พี ลอง พี เค ได้ไหม พี เค ใครฮะ ยูทำอูโอ้ขอบคุณน้องการมากสำหรับหมวกกระต่ายโอ้อยากได้ตุ๊กแกมากกว่านะครับ มีตุ๊กแกส่งมาให้หน่อยได้ไหม
แกแล้วหนึ่ง ต้องลงนี่ใช่ไหมคะ หรือว่าข้างหน้าได้
โอ้ขอบคุณพี่หญิงด้วยนะ ส่งตุ๊กแกให้หน่อยได้ไหมครับ
กลัวเขา
เดี๋ยวเอาตุ๊กแกไปให้เล่นไม่ต้องเอามาครับล้อเล่นครับพี่บีเอาตุ๊กแกไหม <laughs> โอ้คนบ้าอะไรเลี้ยงตุ๊กแก
เนี่ย
อืม
ทางเข้า
ไม่ต้องเอามากองนะครับ
นี่ปะ
อันนี้มันมันยัง
เรา
ใครจะเอา
มันต้องไปตรงข้างในนั้นได้
แมนยูได้แชมป์แล้วเป็นยังไงบ้างก็ดีใจครับดีใจดีใจ
ใช่
ดีใจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะ
อ่าโอเคครับ
ไปงานที่ไหนถ้าตอบรอบขออนุญาตตอบรอบที่สามสิบสี่นะครับ เอ็ม บี เค ครับ ไปล้าสู้ๆงานวันนี้ค่ะโอเค บ๊ายบาย
เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช่ปะ
อืม
เต็ม ขึ้นไม่ได้อีก
สวัสดียูโรจ้าสบายดีปะจ้าสบายดีจ้า ยูโรรักทุกคนนะจ้านะจ้า พูดภาษาพม่าหน่อยพูดภาษาพม่าไม่เป็นครับ
ส่งพวกหนูลงตรงไหนได้บ้างถามเขาด้วย ใกล้ที่สุดอะ
ที่ถ่ายรายการจอดเลยนะครับ ถ่ายรายการ
อ้าวเข้าถ่ายรายการอะไรเขา
เขาไม่รู้หรอกเพราะเราเจาะถ่ายชั้นบน
อืม
จอดตรงนี้ได้ปะ
จอดเลยแล้วเราก็เดินไป
เออ
ไป ไปดีกว่าครับทุกคนผมเดินทางมาถึงแล้วครับ
โอ้
ผมดีใจมาก ผมดีใจสุดซึ้ง
ที่อยู่ข้างล่างนี่ใช่ปะ
ผมดีใจอย่างสุดซึ้งที่ผมเดินทางมาถึงสถานที่ถ่ายทำแล้ว
โอเค ครับ
เคยแสดงละครไหมครับ น่าจะเคย เคยเคยครับ พี่อยู่มาไลฟ์นะครับโอเคเดี๋ยวไลฟ์ขึ้นไปชั้นบน
อ่า
เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันเป็นกระเทยเปล่าคะ นี่ไง เขาถามไม่เขาถาม
อุ้ยแรง
ไม่ใช่ ไม่เมื่อกี้เขาถาม
แรง
เขาถาม
เขาถามว่าเขาถามว่า
เป็นกระเทยเปล่าคะ
ไม่ได้เป็นค่ะ
ไม่ได้เป็น เออ เธออยู่ เอ็ม บี เค ถึงกี่โมงเฮ้ยมาไม่ได้ ไม่บอกหรอกว่าอยู่ตรงไหนฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นค่ะ เป็นค่ะทุกคน
เชิญค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะ เรียนเชิญนะฮะ
ไปชั้นเจ็ดค่ะ
ได้ตรงนี้มันถ้าจอดมันจะเป็นชั่วโมงละสี่สิบนะคะ
โอเคค่ะไม่เป็นไร
ทำไมหนูไม่ไปข้างบนข้างบนมันสูงกว่านะสองชั่วโมงแรกยี่สิบ
รถตู้มันขึ้นได้เหรอ
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
เอาเหรอ
สองเมตรสามสิบ
พี่
จ้ะ
เดี๋ยวเราเข้าได้เลย
สองเมตรสามสิบขึ้นได้
หรอ
ใช่ใช่
แล้วเราให้เขาขึ้นไหมล่ะแกเรา
เพราะว่าข้างบนมันจะถูกกว่าข้างตรงนี้มันจะเป็นชั่วโมงชั่วโมง
เอาเหรอ บอกเขาก่อน
แวะหน่อยอร่อยชัวร์นี่ เราขึ้นขึ้นไปเลยใช่ไหมแล้วเราจะกินอะไรอ่ะ ติดตามมาสี่ปีแล้วครับโอ้โห ตามมาสี่ปีเลยเบ๋อ ขอบคุณที่ส่งหัวใจให้กันนะจ๊ะผมใจส้ม ร้อนไหมเพิ่งลงมาเอง แต่ง่วงนอนอ่ะ ง่วงนอนอ่ะ เราอืม เราง่วงนอน ตัวตนจริงๆเป็นแบบนี้หรือเปล่าดูสดใส ไม่เหมือนในละคร ภูผา นะครับ แล้วผมอยู่ เอ็ม บี เค นะฮะ
วนปุ๊บก็ไม่รู้จะมีที่
พี่ยูโรไลฟ์ครั้งแรกของวัน ไปงาน meeting อยู่ทุกรอบเลยโอ้ไปอีกไหมแต่ยังไม่มีนะ อืมเดี๋ยวต้อง
เราหิวไหมคือชั้นเจ็ดอะมี
เดี๋ยว ยูโรเพิ่งกินเอง
มีของกินเยอะมาก
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากินอะไรเดี๋ยวกินด้วยได้ไหม
ได้
เนาะเรากินด้วยนะ
ได้
ขอบคุณนะ แล้วถ้าเมื่อเราเดินทางขึ้นลิฟต์เนี่ย สัญญาณมันจะยังอยู่หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับทุกคน เพิ่งกินเองนะ ใช่เรากินได้เพราะว่า เราต้องกินข้าวนะทุกคน ไปอีกปีนี้จัดที่ทะเลไหมจัดที่ทะเลเลยเหรอ ติดตามมาหลายปีแล้วละครด้วยขอบคุณมากเลยครับ กินอย่างได้ไม่เป็นไรเติมพลังใช่มันง่วงอ่ะ กินอะไรตื่นอ่ะ ตีน้อยเหรอตีน้อยต้องรอคิวเปล่า
ดีน้อย
เราขึ้นลิฟต์แล้วนะครับไม่รู้ว่าสัญญาณจะยังอยู่หรือเปล่า
ชั้นเจ็ดชั้นเจ็ด อ๋อ
มาและจ้า
ว้าวใช่
อ้าว
ไปไหนมา
ไปห้องน้ำปะ
โอ้ไปไหนมา รู้ไหมว่าเพื่อนรอเนี่ย
ไปมาสองคนเลยนะ
อุ้ยดีใจปะเนี่ย ดูมีใจให้กันนะ
ติดแอปมา
ไปแรปตุ๊บเหรอ
ไปแล้วตุ๊บมา
เตของถ้วยเลย
เขาเขาพูดอะไรนะ
ไม่รู้ กินเยอะด่วน เอ๊ะอะไร ที่จอดรถ
สองชั่วโมง
พี่อยู่ที่ไหน ไม่บอกหรอก บอกไปสามสิบห้ารอบแล้ว
โอ้โห
วีนเวอร์
สามสิบห้ารอบเลยเหรอ
วีนเวอร์
<laughs>
วีนเวอร์ วีนเวอร์
อืม
โอเค
ก็ของเราเนี่ย
ใช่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 
อุ้ยขอบคุณน้องแมวนะครับจากคุณพีบีเหรอ ขอบคุณมากเลยที่ให้น้องแมวมาเป็นแบบน่ารัก น่ารักกุ้งกิ้งงุ้งงิงปุ้งปิง ไหม ก็ให้ทุกคน เดินไปด้วยกันเลย เป็นไดล่ะ ตอนนั้นบอกรอบที่ห้าสิบมากี่นาที ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวก็ปิดละ เสื้อหมดยังคะยังไม่หมดครับสั่งได้อีกเยอะเลยครับ <laughs> เลยประมาณแปดร้อยเก้าสิบห้าตัว
โลแวะสักร้านหนึ่งก่อนเพราะว่าไปถึงมันยังไม่ได้กลับก็เลยแบบให้ยูเลือกได้ไหม
อ๋อเลือกกันเลยผมได้หมด
สตาร์บัคก่อนไหมหรือว่าจะกิน
กินข้าวยังไม่กินข้าวกันไม่ใช่เหรอก็
ให้ให้เลือกร้านข้าวไปนั่งรอก่อนได้ไหมเพราะว่ายังไม่ได้เริ่ม
นั่งร้านข้าวก็ได้ แปดร้อยเก้าสิบห้าตัวเลยเหรอ ไลฟ์ที่ไหนจะอยู่นั่นละ
นี่ไงร้านเมด
ไหน
อะไรก็ได้ที่
ร้านเมดเหรอไปไหม
ร้านเมด
เอาไหม แพงไหม
คิดว่าของหวานนะ
ฮะ
แทน
แพงแพงเหรอ
ไม่เป็นไรเราเราเราแบบสายเปย์เออเรามีตังค์
เออเราเรามีตังค์อยู่แล้วโธ่
เฮ้ย feel เหมือนยูโรมาเที่ยวกับเพื่อน
นี่ไงเปิดยูโรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ขอให้ทานให้อร่อยนะคะนายท่าน เออเดี๋ยวแวะมาทานนะนายท่าน นายท่าน ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยเลยนะคะนายท่าน เนี่ย แล้วแต่พี่ๆเลยผมเออเอาสิ
ว่าจะอยากกินไหม
ผมกินผมกินแล้วผมกินได้หมดเลย
ให้ยูเลือกระหว่างไก่
ไม่ต้องให้ผมเลือกสิพี่ๆก็เลือก
บอนชอนกับมัน หรอ
ใช่พี่ทานกันเลยเดี๋ยวผมไปนั่งด้วย
ไก่มันอะไรมาจะได้กินได้ด้วย
อ่ะเข้าไปโอเค
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเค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  แล้วนั่งกันยังไงเนี่ยขอนั่งไงฝั่ง เรื่องลวงละครเรื่องใหม่มีอีกไหม เรื่องลวงละครเรื่องใหม่คืออะไร มานั่งด้วยกันเลยทุกคน พี่อยู่ไกล มิวมันนั่งนี่แล้ว
แล้วพีคมากพี่ดูกำลังเพิ่งตื่น ทำไมทุกคนอ้วนจัง เอาไก่
กินไก่นะครับก็ด้วยอำนาจพระผู้ประธรรมพระสงฆ์ขอให้
มาเถอะ
เป็นสัตว์ปีกทั้งหลาย
เป็นปีศาจร้าย
สัตว์ปีกทั้งหลาย ทำไมต้องสัตว์ปีกด้วยอ่ะ
เอาเลยถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
ผมยังท่องเออ เออจะเป็นเหรอเออจะท่องให้ฟังสิมันยังไง
สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
ได้แค่นี้
เออได้แค่นี้
โอ้โห อืม เดี๋ยวผมต้องไปฝึกท่องซะแล้ว
เออจริงอยู่อยู่เล่นอันนี้ดิกำลังไงนี่เลยอยาก
อืม เนี่ยกำลังกินไก่เนาะ
เล่นอ่ะ เออพอดีเลยเอาไหมล่ะ
เออกิน ใช่ มันเข้ากับเรามาก ได้กินได้อย่างกินเถอะกินไก่ครับ สวัสดีจ้ายูโรโอ้โหใหญ่จังสวัสดีครับ
เออใช่เป็นเซตไหมล่ะ
โซฮันซัม
พี่บีกินได้เนี่ย
พี่บีทานไก่ได้นี่ใช่ไหม
พี่บีทานได้
ทานได้หมดแหละแค่ทาแค่ทานหมูไม่ได้
ทานหมูไม่ได้
อายูโรท่องนี้
อ่าด้วยอำ ด้วยเอาปิดสิ โดยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วบอก
ของเขา
อ้าว
ซื้อไปแล้ว
โอเคด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าวมันไก่ด้วย
ด้วยด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญให้ข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้สัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสา
ใน TikTok อ้าวจบแล้ว
ธุ
เขาเคยบวชแล้วเขาก็ทำได้ใช่ไหม
สั่งก่อนมันยังไม่ได้กินเลย
สั่งก่อน
สำเนียง
สั่งก่อน
ได้
เอาใหม่ได้ไหมยังไม่ถ่ายเลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนกินไก่เดี๋ยวตอนกินไก่
เออตอนกินไก่รอไก่รอไก่ก่อน
สัตว์ปีกทั้งหลาย ทุกอย่างจะดีเองสาธ
สั่งยังครับ
สั่งยังไงกันอ่ะ
ุ
สั่งเป็นเซตมาไหมล่ะ
สั่งเป็นเซไหมแต่ถ้าใครอยาก
ขอร้องเลย
เนี่ย
ทานกินได้
วันนี้บ่เฮ็ดเวียกบ่จะเฮ็ดจ้ะ
combo เอา combo ไหม
พี่อยู่มาสุราษฎร์อ้วนแน่
สี่น่องสิบปีก
อืมสิบปีกเลยเหรอกินสัตว์ปีกเหรอโหเธอกินสัตว์ปีกเหรอถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออก
สี่น่องสิบปีก ก็ไหนๆยูโรจะท่อง หรือยังไงเยอะไป
กิน
แซนดี้
ไม่เกี่ยวกับไม่พอ
เอาเหรอ
กินข้าวเที่ยงแล้วบอกผู้บ่าวแมนครับเพิ่งกินข้าวตอนสิบ
เอาเดี๋ยว สั่งเพิ่มอีก อ๋ออันนี้ไปเลยทีเดียวโอเค
โมง กินอีกแล้ว
สี่น้องสิบสี่ก็ได้นะสั่งมาก่อนถ้าไม่พอเดี๋ยวจะบอก
สี่น่องสิบปีกก่อน
กินได้แล้วครับยังไม่สั่งเลยครับถ้าพวกเรายังไม่สั่งเราก็ยังไม่สามารถกินได้สาธุ
แล้วก็ ไหนอ่ะ ไหนสิบแปด ได้อุ๊ยฉ่ำมากสิบแปดชิ้นกินด้วยกันอ่ะ
สา ธุ
เอาไหมล่ะสิบแปดชิ้นกินด้วยกันไหมล่ะ
สา
อ่า
ธุ อ่ะน้อง นี่น้องมินชีโอ้
เอาเป็นไก่ทอดเกาหลีอะครับสิบแปดชิ้น
ดูน้อง
แปดชิ้น
ทำไมเต็มขนาดนั้นอ๋อโอ้อยู่กันเต็มเลยเหรอสวัสดีครับ
ซอยกาลิก ใครอยากกินเผ็ด
มินชี โอ้โห สวัสดีค่ะ
มันนี่
ภูมิ อ่า
โอ้
ภูมิทางนั้นกินอะไรอ่ะ
เออ ได้ ตอนนั้นกินแรง ทำไมทำไมไม่กินสัตว์ปีก
ไม่กินสัตว์ปีก
สัตว์ปีกตัวอะไรอ่ะ
อ่าใช่
ค้างคาว
อาจจะ ฮะ
ค้างคาว
อ่ามาทุกคน พร้อมนะ ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาล บุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้สัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสา ธุ นี่ไง
อยู่ไหนจ๊ะ
ฮะ ยู เอ็ม บี เค ยู เอ็ม บี เค
อยู่ไหนจ๊ะ
ยู เอ็ม บี เค
เอ็ม บี เค ใกล้นิดเดียว
เนี่ย
ฮัลโหลอุ๊ยสวยจังเลยอ่ะ
อุ้ย สวยมาก
มิชีมิชี
น้
อืม เออเอา
ภูมิมานี่แล้วภูมิ
น้องภูมิแต่มีใครแบบหุ้ยมันนี่อย่างนี้เลย
อืม
ก็เดี๋ยว
ทุกอย่างจะดีเอง
อัดบูมมาใช่ป่ะแล้วเด็กแรงมาก
เออ
ทุกอย่างจะดีเอง
อืม
ำชาบาลีหรอ
แต่จ้า
เอาน้ำอะไร
รอน้ำอะไรครับกินไก่ด้วยกันนะสิบแปดชิ้น
ได้ หนูเป็นอะไรลูกหนู หนูมาอะไรไปทำสปอร์ตเหรอออกกำลังกายเหรอ
อายุอายุกินน้ำอะไรครับ
อันนี้
โอเค
มีทุกคน
พิงเลมอน
ออกกำลังกายอยู่ในบ้านค่ะ
ฮะ
พิงเลมอน
แต่ feel แบบออกกำลังกายในร่ม
อ๋อเหรอเอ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 อดีแล้ว
อีกอันนึงเป็นบวยโซดาค่ะ
มายิงปืนไหมเสร็จงานกี่โมงมามายิงปืนอยู่
มาเอาน้ำอะไร
เอ็ม บี เค กันไหม
พี่กินบวยโซดา
เสร็จงานกี่โมง
พี่ต้องสั่งน้ำอะไรคะ
ไม่รู้ว่า ไม่ได้หรอ
กินน้ำบวยโซดา
นี่ไงนี่กัสเรามีผู้ร้าย
เปิ้ล
เฮ้ยไม่ใช่เฟิร์นพูดผิด
มีใครเอาบาเล่บ้างไม่มี
เรามีผู้ร้ายเพิ่มอีกสี่ห้าคนเลยนะ
ผู้ร้ายเออ
มาไหมทันไหม
มาไหม
เสร็จกี่โมงอ่ะ
อะไร เสร็จกี่โมงยังไม่รู้เลยประมาณบ่ายสามบ่าย
อ่ะได้
โอ้
สี่
บ่ายสาม
ไปสามเราถ่ายเสร็จแล้ว
เอาถ่ายเสร็จแล้วอด
เตฉันเอาด้วยนะ
อืม
เทปหน้า
เทปหน้า
เทปหน้าเทปหน้า
เออ
มันนี่
มันนี่ลูก
มันนี่ลูกมันนี่ลูกไปหล่อจังอะจริงวันนี้มันนี่หล่อมากเออวันนี้มันนี่หล่อมาก
สั่งไปแล้วสั่งพิงค์เลมอนแหน่
พี่บอลอยู่ไหนพี่บอลอยู่ไหน
พี่บอลล่ะพี่บอลล่ะ
เฮ้ย
ไหนพี่ไหนพี่บอลน่ะ เออ
โอเคเอาพอละ
เดี๋ยวเดินไป
ฟิลเตอร์มา
เดี๋ยววันนี้จะดูแลลูกยูเอง
มึงพูดแล้วนะยูเปิ้ลแซดเอ็นพูดแล้วนะ
เออ
ทำไมมันหลอก
พูดแล้วนะ
เอามากินไก่
มันแอบมันหลอก
พี่สาว
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ทำไมมัน
อ้าว
อืม บ๊ายบายพ่อคุณ
เนี่ยมากินสั่งบ๊ายบาย
คุยคุยก่อนไปคุยกับเขาก่อน
น่าจริงน่าจริง สวัสดีค่ะ พี่แก๊ปสวัสดีค่ะ พี่แก๊ปดูหนูนี่
เออ เออเอาสู
พี่แก๊ป
ถูกปะ อะไรคือสามกับเจ็ดนี่คืออะไรวะ ปลดล็อกแต้มคูณสามอะไรเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้
น่ารักเปล่า
น่ารัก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 
ตั้งใจเลี้ยงข้าวเต็มที่เลย
น่ารักค่ะขอบคุณครับช่วยด้วยทุกคน
เพราะว่า
โอ้ขนาดสิบคนเหมือนเอาไม่รอดทุกคนนั่งดูอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ยังมีเวลา
อืม สวัสดีครับพี่ยูสวัสดีครับสวัสดีครับ
แท้พระเอกช่องมากสีทุกคน
อืม
สวัสดีค่ะคุณบ้าสสวัสดีนะ
พระเอกละครบูช่องมากสี
ไม่เป็นไรอยู่นี่แหละ น้ำ
พี่เข้มอยู่ไหน พี่เข้มอยู่ไหนอะไม่รู้เหมือนกัน
เขาเรื่องอะไรเป็นแบบ เดินแบบที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะขอบคุณค่ะพี่แก๊
อะไร เอ้าด้วยอำนาจพระผู้สร้างทำบ้านสูง
ป
เอ้ยเดี๋ยวไก่มาเดี๋ยวผมจะลงละเดี๋ยวจะอัดคลิป TikTok ซะหน่อย
ตั้งไว้ไหนดี
อืม ชวนคุยหน่อย ชวนคุย นั่งอยู่ตีละครบู แม่นแล้วเนาะละครบูเนาะ
อ่า มาใหม่ไม่ใช่ค่ะมางานครับ
เออ
ยูโรมาเซ็นเวิลด์สิ
เมื่อไหร่จะจบเนี่ย
ทำไมจะไปไหนจ๊ะ
ฮะจะไปถ่าย TikTok
ถ่ายด้วยได้ไหม
ฮะได้ได้ได้
ถ่าย TikTok ด้วย
ยูอยู่ไหนยู เอ็ม บี เค อุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ห้าสิบวิ
ที่ว่าจะลองโทร
สู้ๆค่ะทุกคนสู้ๆค่ะ
เออ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
คอย ก็สนุก
สู้ๆค่ะ
แต่แค่ไม่รู้ว่าเขาอยากโปรโมท
คะแนนมิดหลอดค่ะ
อืม ห้าสิบวิระวังปาดปล่อยเขาปาดให้น้องเขาชนะไปเลยครับทุกคน โอ้ยไปหาหมอไหมเนี่ยน่าจะเป็น้โรคตาแดงนะเนี่ย
แพ ฮะ
ใช่ปะเป็นโรคตาแดงปะเนี่ย
มัน รีคูดคน
อุ้ยขอบคุณคอกกี้ฮะ
เออให้น้องเขาชนะไปเลยครับ หนูเป็นโรคตาแดงหรือเปล่า
ค่ะใครตาแดงคะ
เนี่ย หนูนั่นแหละ
สีชมพูค่ะ
อ๋อเหรอ โอเค
ขอบคุณค่ะพี่แก๊บเย่
เก่งมาก บ๊ายบาย บายบายสวัสดีครับสวัสดีครับมานี่สู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ มา อ้าว คุณคือยูโรโอ้โหใหญ่จังใช่ไหม ถูกต้อง
แต่พี่ยังไม่รู้ยังไม่ได้ลองถามว่า barter จะได้เปล่า
ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดของนายท่านนะคะ
แต่แต่ถามตอนจะพาไปสวนน้ำเกดว่าเอออยากไปใส่ชุดไทยไปเดินตลาดน้ำ เกดอยากไปเอาใส่ชุดไทยด้วยนะไปเล่นด้วย
พ่อมียาดูอยู่ฮะพี่เติ้ลดูเหรอ สวัสดีอยู่ที่จริงใจคือยูโรนี่เป็นไงล่ะ ธาราทิพย์ คุณนิชาตัวน้อยขอบคุณใจสีส้มนะจ๊ะ
แกฉันรู้นะว่ากินข้าวปะ
โอ้โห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  มิ่งกระบา
ฉันฉันรู้นะว่าเออต้องกินน้ำเยอะน้ำเปล่า
ภูมิกิติภูมิใช่ไหมใช่ใช่ สวัสดีครับพี่อเล็กธีรเดชฮะ
น้ำมา
ไม่ใช่
อ๋อ
อืม
อ๋อฉัน
น้องยูโร ไซรัง สวัสดีน้องนันยูป้า เป็น เอฟ ซี แล้วนะลูกชอบดูหนูแสดงนะครับขอบคุณครับ หล่อจัง ใช่ไหมเวลาช่องเจ็ดปะ โดนยูโรตกแล้ว คิดถึงจัง เดี๋ยวเดี๋ยวพออาหารมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้พรทุกท่านนะครับผมจะ มีคลื่นเดี๋ยวผมขอเช็คคลื่นก่อน อืม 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 นี่เหรอ อ๋อจำได้แล้วนี่พระเอกไฟน้ำค้างฮะ ไฟน้ำค้างยังไม่ออนเลยไปจำได้ไง มันมีเพลงติดลิขสิทธิ์ปะ
งานไหนเนี่ยงานพรุ่งนี้
ดูบุญนำหน่อยโอ้ยบุญนำไม่ได้อยู่นี่
ตัว
บุญนำอยู่บ้าน
เลมอนเนดนะครับ
ครับพิงค์เลมอนเนดครับ ขอบคุณครับ
อุ้ยกินน่ารักจัง
เราชอบสีชมพูไง ขอบคุณนะครับ
แล้วจะจะจะแซวอะไรก็ไม่ได้นะเพราะว่าไลฟ์อยู่
อ่ะดูเออท่ากินหนึ่ง
เอาใหม่ได้ไหม
เออ
คอนเทนต์อะไรกัน มันเป็นคอนเทนต์ด้วยเหรอกินน้ำเนี่ย
ทำไมชอบน้ำสิเลยนะ
ทานชอบน้ำสีชมพูไง
ไหนไหนกินให้ด้วยกินด้วย
สัตว์ปีกทั้งหลายที่มันอยากเวียนว่ายตายเกิด ขอให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วทุกอย่างจะดีเองสา
ใน story ฉันก็จะมียูโรกับกับพลอยเยอะมากจนเพื่อนถามว่า
เปรี้ยวได้ใจ
สองคนนี้คือ
โยกขมอน หอยทั้งหลาย ไอ้กล้อง เธอไม่อยากโดนเสียบกล้องอย่าแวะเวียนไปทางนั้นเอาสาธุ อร่อยไหม เปรี้ยวครับ เปรี้ยวมากๆทุกอย่างจะดีเองเอาสาธุ <laughs> พี่ก้องมาแล้วผมไปดีกว่านะครับ เพราะว่า พี่ก้องพูดแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันจะไม่ดีนะฮะ ยูโรออยมาสุพรรณใหญ่มากกับทุกคนโอ้ยสู <laughs> ไปแล้วครับช่องผมน่าจะไปแล้ว <laughs> เจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอดรักลบโกรธล้มออกแล้วทุกอย่างจะดีเองบ๊ายบาย